การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดโครงการ Lady Journey ททท.พาผู้หญิงเที่ยว เพื่อเอาใจสาวไลฟ์สไตล์ ซึ่งเหมาะกับสาวๆที่รักการท่องเที่ยวผจญภัยในแบบ Explorer Lady เริ่มจากเที่ยวชมศูนย์เรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลน สิรินาถราชินี เป็นการฟื้นฟูสภาพป่าชายเลน จากนากุ้งร้างแห่งแรกของประเทศไทย เดิมเป็นพื้นที่สัมปทานนากุ้ง ต่อมาเป็นพื้นที่ในโครงการพัฒนาป่าไม้ปากน้ำปราณบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริรวมพื้นที่ เจ็ดร้อยแปดสิบหก ไร่ โดยยังคงดำเนินการฟื้นฟูป่าตามโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ป่าชายเลนแห่งนี้จึงกลายเป็นผืนป่าประวัติศาสตร์ที่อยู่ในความทรงจำของชาวไทย ทรงมีพระราชดำรัสตอนหนึ่งว่า ปลูกป่าแล้วต้องให้ชาวบ้าน ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ด้วย จากนั้นไปยังแหล่งท่องเที่ยวในกองบินห้าอ่าวมะนาว เยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ในวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญและเสียสละของวีรชนผู้กล้าในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อครั้งกองทัพญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกบริเวณอ่าวมะนาว กองบินน้อยที่ห้า สักการะศาลเจ้าพ่อล้อมหมวกที่เล่าขานสืบต่อกันมาว่าท่านเป็นชาวจีนแผ่นดินใหญ่ เดินทางโดยเรือสำเภามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในสมัยกรุงศรีอยุธยาท่านได้สร้างคุณงามความดีให้แก่แผ่นดินและประชาชนคนไทย จนเป็นที่เคารพนับถือจนตราบสิ้นอายุขัย ณ บริเวณนี้ทุกวันจะมีค่างแว่น ซึ่งเป็นสัตว์ป่าและไม้คล้ายกับลิงหรือชะนีลงมาหาอาหารจากนักท่องเที่ยว ด้วยความน่ารักซุกซนและไม่ดุร้ายของค่างแว่น จึงเป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่มาเที่ยวชมสถานที่แห่งนี้ยิ่งนัก นางพัฒมาศวงศ์พัฒนาสิริ ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมสินค้าท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กล่าวถึงการท่องเที่ยวในครั้งนี้ว่า เป็นอีกเส้นทางหนึ่งในโครงการ Lady Journey ที่ททท.พาสาวๆไปสัมผัสการท่องเที่ยวแบบผจญภัยในสไตล์ Explorer Lady
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดโครงการนี้ขึ้นมาด้วยเหตุผลที่ว่าเราต้องการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ ให้คนไทยรักเมืองไทย แล้วก็เที่ยวเมืองไทยด้วยกัน แต่ในขณะเดียวกันททมองว่าเราต้องการที่จะให้ผู้หญิงเก่งของเมืองไทยเนี่ยนะคะไม่เฉพาะเพียงแต่ทำงาน แต่หาเวลาว่างที่จะเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศของเรา เราพยายามที่จะจัดสรร ลักษณะของสินค้าทางการท่องเที่ยว และเส้นทางทางการท่องเที่ยวที่สอดคล้องกับบุคลิกและความชอบของผู้หญิงแต่ละรูปแบบ ซึ่งในปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะคะ เพราะปีที่แล้วเราจัดมาหลายเส้นทางหลายไลฟ์สไตล์ของผู้หญิงได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีมากๆ
จากนั้นไปอุทยานเขาสามร้อยยอด สนุกสนานกับการปีนป่ายเที่ยวชมถ้ำพระยานคร บนเพดานถ้ำมีปล่องให้แสงสว่างลอดเข้ามาได้ ชมความงามของพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ที่ตั้งเด่นงดงามอยู่กลางถ้ำ เป็นพระพลาจตุรมุข สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นพระพลารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เมื่อครั้งเสด็จประพาสจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปิดท้ายด้วยสถานที่ท่องเที่ยวอันน่าภาคภูมิใจ โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ เป็นโครงการที่เกิดจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์บนเนื้อที่ สองร้อยห้าสิบ ไร่ เพื่อให้เป็นศูนย์รวมพืชเศรษฐกิจ จากพันธุ์พืชท้องถิ่นที่ดีที่สุดเข้ามาปลูก และให้ภาครัฐกับชาวบ้านร่วมกันดูแล แลกเปลี่ยนแนวคิด พัฒนารากเหง้าภูมิปัญญาของชาวบ้าน เพื่อเพิ่มคุณภาพให้ผลผลิตแบบพึ่งพาตนเอง เป็นการบริหารทรัพยากรแบบบูรณาการ โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่ามากที่สุด และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชนที่สนใจได้เข้าชมและศึกษา โครงการช่างหัวมันเป็นชื่อที่ฟังดูแปลก เนื่องจากมีพระราชดำรัสว่ามันอยู่ที่ไหนก็งอกได้ จึงพระราชทานชื่อโครงการนี้ว่า โครงการช่างหัวมัน
ตัวมันยังหลบไม่ค่อยเป็น
เขาเขาก็ตามฝูงเขาไง เขาก็บ้านเขาก็